เราไปทำความรู้จักกับพื้นน้ำแข็งสุดเลอค่าที่เรียกว่าอาร์กติกกันนี้ก่อนดีกว่าค่ะ ลงไปเลย ลึกลงไปใต้ผืนน้ำแข็งนี้นะคะ ก็จะแบ่งเป็นชั้นๆ แต่ละชั้นเคยมีนักวิจัยพบว่ามีแม้กระทั่งดินแดนอารยธรรมโบราณขนาดไม่ต่างจากแมนฮัตตันฝังอยู่ใต้แผ่นน้ำแข็งเนี่ยแล้วฝังแบบทับทับทับกันมาไม่รู้กี่อารยธรรมแล้วด้วย ซึ่งการทับถมกันนี่แหละค่ะ คือทรัพยากรธรรมชาติมหาศาลทั้งที่มนุษย์รู้และไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะคะ อย่างที่รู้ๆกันตอนนี้มีนักวิจัยลงไปและคาดการณ์ว่าภายใต้แผ่นน้ำแข็งของอาร์กติกมีน้ำมันที่ยังไม่ได้ขุดขึ้นมาเนี่ยประมาณ เก้าหมื่น ล้านบาร์เรล และมีแก๊สธรรมชาตินะคะ อยู่แค่ตรงเนี้ยมากถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของแก๊สธรรมชาติของโลกทั้งใบ นอกจากนี้ยังมี rare earth แร่หายากที่ตอนนี้เขาแข่งกันเอามาทำแบตเตอรี่ อี วี เอามาทำ high technology พวกชิปเซมิคอนดักเตอร์ทั้งหลาย สมบัติธรรมชาติทั้งหมดที่ Sai ว่ามานี่แหละค่ะ คือสมบัติที่มีมูลค่าที่แท้จริงทางเศรษฐกิจจำเป็นกับการดำรงชีพของเผ่าพันธุ์มนุษยชาติ ไม่เหมือนเงินกระดาษ แล้วกลับมาที่แผนที่โลกตรงจุดที่เป็นขั้วโลกเหนือกันค่ะ Sai จะชี้ให้ทุกคนเข้าใจกันเลยนะคะว่าขั้วโลกเหนือ ตรงเนี้ยที่เป็นที่ว่างตรงเนี้ย Sai เปรียบเทียบมาเลยนะคะว่ามันคือเพชร เพชรที่เลอค่าและจะทำให้ใครก็ตามที่ได้ครอบครองมัน ทั้งหมดทรงอำนาจแบบ powerful ขึ้นมาเลย อ่ะ มาดูที่แผนที่กันค่ะ แผนที่ตรงนี้ตรงกลางคืออาร์กติกนะคะ มันจะล้อมรอบด้วยประเทศอยู่ หก ประเทศที่มีสิทธิ์ในทรัพยากรของอาร์กติกนี้ค่ะ คือรัฐ阿拉สกาของสหรัฐอเมริกานะคะ มีแคนาดา มีกรีนแลนด์ของเดนมาร์ก มีนอร์เวย์ มีไอซ์แลนด์